สวัสดีครับผมวันนี้ผมอยู่ที่นครพิงค์คูลิ่งนะครับผม มาถึง อี พี ที่สี่นะครับผม เอ่อ อี พี นี้จะมีชื่อว่า เมื่อตู้แช่ไม่พอใส่จะใช้อะไรดีนะครับผมก็ปกติร้านขายหมูขายไก่หรือขายเครื่องดื่มครับเราจะใช้ตู้แช่เป็นหลักใช่ไหมครับในกรณีที่ของเรามีเยอะๆมีตู้แช่เยอะแล้วมันไม่พอใส่ เราจะใช้อะไรดีวันนี้ผมจะมาแนะนำนี่นะครับชุดทำความเย็นที่ใช้กับห้องเย็นนะครับ บอกกันว่าห้องเย็นเนี่ยก็คือ เป็นห้องเก็บ ที่มีไซส์ใหญ่กว่าตู้แช่นะครับประโยชน์ของห้องเย็นคือเก็บของได้ทีละมากๆนะครับมีขนาดตั้งแต่เก็บ หนึ่งตันสองตันสามตันไปจนถึงห้าสิบตันหรือร้อยตันนะครับ แล้วเครื่องที่ผมจะให้มาดูวันนี้ครับตัวนี้จะเหมาะสำหรับ ห้อง เย็นเคลื่อนที่นะครับซึ่งมี รูปแบบแบบนี้นะครับผม ครับได้เห็นรูปแบบแล้วใช่ไหมครับห้องเย็นเคลื่อนที่ที่เหมาะกับเครื่องนี้นะครับก็จะอยู่ที่ขนาดสองเมตรสี่สิบคูณสามเมตรหกสิบสูงประมาณสองเมตรยี่สิบนะครับผม ซึ่งตัวชุดนี้ก็คือเป็นชุด Condensing สามแรงครับ ใช้ได้กับอุณหภูมิ ตั้งแต่อุณหภูมิบวกถึงอุณหภูมิลบสิบแปดองศาครับซึ่ง การเก็บอุณหภูมิเนี่ย สินค้าแต่ละชนิด ก็จะมีการเก็บที่อุณหภูมิต่างกันเช่นผลไม้ก็จะเก็บที่อุณหภูมิบวกใช่ไหมครับ เนื้อหมูเนื้อไก่หรืออาหารทะเลก็จะเก็บที่อุณหภูมิลบลบสิบลบสิบห้าลบยี่สิบแล้วแต่กรณีนะครับผมทีนี้ผมจะมาแนะนำวันนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยคือ condensing unit หรือคอยล์ร้อน ส่วนตัวด้านบนคือคอยล์เย็นนะครับผมจะมา แนะนำให้ดูว่า ส่วนประกอบของเครื่องมีอะไรบ้างนะครับและเวลาเราจะซื้อเราจะดูตรงไหน นะครับผม เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆนะครับผมครับ นี่นะครับ ของเครื่องก็จะประกอบด้วยครับตัวคอยล์ร้อนครับ คอยล์ร้อนตัวนี้นะครับ ประกอบด้วยนี่ครับคอมเพรสเซอร์ มีตัว High Low Pressure และอันนี้ก็จะเป็นตัว terminal นะครับไว้ต่อไฟเข้านะครับซึ่ง ตัวนี้ครับมันจะ ค่อนข้างซับซ้อนกว่าระบบแอร์ บางทีนะครับ ลูกค้ามองแล้วมาถามว่าอันนี้คือแอร์ใช่ไหม ถามว่าตัวนี้ครับประสิทธิภาพการทำความเย็นมันจะสูงกว่าแอร์นะครับและมีระบบซับซ้อนกว่า นะครับผมแต่โดยรวมการทำงานหลักการทำงานเหมือนกันเลยครับก็คอมเพรสเซอร์อัดน้ำยาเข้าไป แล้วก็ไปแลกเปลี่ยน ความร้อนกับตัวคอยล์ร้อนเนี่ยนะครับผมแล้วก็จะมีพวกเนี้ยที่เพิ่มขึ้นมาเป็นถังพักน้ำยาได้ไหมครับ แล้วก็จะมีในระบบก็จะมี solenoid valve มีตัว ถังเก็บน้ำมันอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ขึ้นไปส่งไปที่คอยล์เย็นนะครับผม ซึ่งคอยล์เย็นเนี่ยมันจะ มีความแรงลมเนี่ยมากกว่าคอยล์เย็นแอร์ปกตินะครับตัวเนี้ย ระยะลมเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณสิบเมตรนะครับผมซึ่งเวลาเราไปใส่ห้อง ที่ความยาวไม่เกินห้าเมตรเนี่ยมันก็จะพอดีใช่ไหมครับ แต่ถ้าความยาวเยอะกว่านั้นก็ต้องพิจารณาเป็นเคสๆไปว่า มันจะใช้ได้ไหมหรือจะต้องใช้ตัวใหญ่กว่านี้ครับผม ทีนี้ ไอตัวสามแรงตัวนี้ครับ จะต้องบอกก่อนว่า ด้วย ลักษณะของประสิทธิภาพการทำความเย็นสามแรงเนี่ยสิ่งที่เหมาะ ก็คือตู้ ที่ ไม่ได้ใหญ่มากนัก ที่ผมคุยตอนแรกก็คือที่ให้ดูตัวอย่างนะครับสองเมตรสี่สิบ สามเมตรหกสิบ สูงสองเมตรยี่สิบตัวนี้ครับเป็นไซส์นิยมคือสามารถประกอบจากหน้างานเอาไปถึงวางที่บ้านเสียบปลั๊กใช้ได้เลยนะครับผม แล้วก็การเก็บปริมาตรการเก็บของห้องนี้ครับถ้าเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่เนี่ยครับ อยู่ที่ประมาณสองตันครึ่งถึงสามตันครึ่งแล้วแต่การจัดวางนะครับผม เพราะฉะนั้นอย่างถ้าเรามีร้านหมูร้านไก่เนี่ย ถือว่าเพียงพอครับต่อการจัดเก็บ เราสามารถลดระยะเวลาการสั่งเช่น ปกติอาจจะสั่งของทุกวันนะครับ เราอาจจะเปลี่ยนเป็นสั่งอาทิตย์ละครั้งถ้าขายดีๆอาทิตย์ละสองหรือสามครั้งอะไรเงี้ยครับก็คือสั่งมาครั้งละสามตันเอามาเก็บ เก็บไปแล้วค่อยๆทยอยขายมันก็จะทำให้เราได้ ราคาสินค้าที่ถูกลงนะครับและลด ค่าใช้จ่ายในการขนส่งของนะครับคือมาส่งเที่ยวเดียวแล้วก็เก็บแล้วก็ขายยาวๆเนี่ยนะครับผม ทีนี้ส่วนประกอบที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับคือผนังห้องเย็น ผนังห้องเย็น ในรูปนะครับก็มันจะมีอยู่หลายแบบหลายอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าผนังห้องเย็น ที่ดีนั้นเป็นยังไงนะครับผมครับ นี่นะครับผมผนังห้องเย็นนะครับจะแบ่งได้เป็นสองประเภทนะครับที่เราใช้ใช้กันอยู่ก็คือผนัง แบบ ด้านนี้นะครับคือโฟมขาวนะครับโฟมขาวก็คือโฟมที่ เวลาเราซื้อของนะครับมันก็จะอยู่ในแพ็คสินค้าเนาะ นี่ครับดูใกล้ๆแบบนี้ครับ โฟมขาวเนี่ย ความหนาแน่น ก็จะต้อง พอสมควรใช่ไหมครับมันจะมีความหนาแน่นตั้งแต่หนึ่งปอนด์ หนึ่งจุดสองห้า ปอนด์ทีนี้ ในห้อง ยกตัวอย่างที่ผมคุยเมื่อกี้นะครับห้องสองเมตรสี่สิบ สามเมตรหกสิบเก็บ ไก่หมูอุณหภูมิที่ประมาณลบสิบแปดนะครับ ตัวเนี้ย ผนังที่ดีนะครับผม สำหรับอุณหภูมิห้องลบสิบแปดองศานะครับผม ตัวความหนาแน่นของโฟมขาวก่อนนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ปอนด์ครับผม ต่อตารางเมตร อ่าแล้วความหนาล่ะ ความหนาตัวนี้ครับ อย่างน้อยๆต้องมี หกนิ้วหรือแปดนิ้วนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเวลาเราจะทำห้องเย็นห้องหนึ่งอ่ะเราต้องคุยกับ ผู้รับเหมา ที่จะมาสร้างห้องเย็นให้เราครับว่า เราอยากได้สเปคแบบนี้นะครับผมเพราะอะไรเพราะว่าถ้าความหนาแน่นมันบางเกินไปใช่ไหมครับ มันเป็นเหล็กสองด้านนะอันนี้เป็นเหล็กสองด้านนะครับผม เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้เวลาใช้งานไปครับฝั่งหนึ่ง อยู่ด้านนอกคือโดนความร้อนใช่ไหมครับฝั่งหนึ่งอยู่ด้านในคือเป็นความเย็น มันจะทำให้ ความเย็นที่อยู่ในห้องอะครับซึมผ่าน ยิ่งตัวนี้บางครับจะทำให้เกิดการอมน้ำนะครับแล้วการใช้อายุการใช้งานมันก็จะสั้นนะครับซึ่งถ้าความหนาแน่นมันเยอะๆเนี่ย น้ำมันก็จะไม่สามารถเข้าหรือเข้าได้น้อยเนี่ยครับ มันก็จะทำให้การใช้งานทนยาวนานครับ อันนี้คือในส่วนโฟมขาวนะครับ นี่อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ โฟมขาวผ่านไปแล้วครับอีกตัวหนึ่งที่ ใช้ดี อันนี้คือโฟมเหลืองครับ โฟมเหลืองเห็นไหมครับตัวเนี้ยความหนาแน่นมันจะหนาแน่นกว่าโฟมขาวนะครับผม ซึ่ง ถ้าโฟมขาวเราใช้แปดนิ้วอุณหภูมิลบสิบแปดใช่ไหมครับโฟมเหลืองใช้แค่ครึ่งเดียว นั่นคือสี่นิ้ว ถามว่าอ้าว อย่างนั้นใช้โฟมเหลืองดีกว่าไหม ก็ดีกว่าครับแต่ราคา โฟมเหลืองแพงกว่าสองเท่า นะครับผมเพราะฉะนั้น จะใช้แบบไหนหนึ่งครับดู งบประมาณสองครับดู คุณภาพของของที่จะมาติดตั้งเพราะฉะนั้น ผู้ผลิตผนังนะครับในประเทศไทยมีหลายเจ้าครับ ผนังแต่ละเจ้าก็แตกต่างกันเนาะวันนี้ก็เราก็ลองดูก่อนดูงานก่อนว่าประมาณไหนครับ ซึ่งสิ่งสำคัญที่เราควรรู้คือเราจะลงทุนกับอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย การใช้งานให้คุ้มกับราคาและเงินที่จ่ายไปสำคัญสุดครับ บางทีบอกว่า โฟมขาวเนี่ยก็ใช้ได้แหละ สี่นิ้วลบสิบแปด ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับแต่ ใช้ไปเป็นไงครับ เมื่อโฟม ครับความหนามันน้อยกว่าความหนาแน่นน้อยกว่า ชุดทำความเย็นเป็นไงครับทำงานหนักใช่ไหมครับแล้วพอมาทำงานหนักๆปุ๊บ ความเย็นเนี่ย มันก็เก็บได้น้อยเกิดการ condense เกิดการ น้ำซึมเข้าไปอยู่ในผนังเสร็จปุ๊บ วันใดก็ตามที่ผนัง อมน้ำหรือไม่สามารถเป็นฉนวนกันความเย็นออกได้ วันนั้นแหละครับ ชุด ทำความเย็น ก็จะพัง ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันจะเสียไปลูกโซ่ถามว่าเราลงทุนครั้งหนึ่งเนี่ย ทำให้มันมีคุณภาพนะครับ ทำให้เต็มสเปค และจะได้ไม่เสียดายเงินที่จ่ายครับผม นี่นะครับ วันนี้นะครับผมก็มีสาระมาฝากเท่านี้ก่อนเดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยผมจะพาไปดูห้องเย็นของจริงว่า จริงๆแล้วห้องเย็นเนี่ย มันควรจะเป็นแบบไหนลักษณะอย่างไรนะครับเวลาเราอยากได้ห้องเย็นเราจะมีอะไรพิจารณาเพิ่มเติมบ้าง สำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากได้ห้องเย็น คนที่แบบว่าตู้แช่เยอะเต็มบ้านและไม่พอใส่และห้องเย็นตอบโจทย์แน่นอนครับแต่เราต้องเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับถ้าเราเลือก แล้ว มัน ไม่ตรงตามประสิทธิภาพที่เราจะใช้ มันก็เหมือนกับเราเสียเวลานะครับผม เสียเวลาเสียเงินด้วยนะครับก็คือบางลูกค้าบางคนนะครับเสียเงินสองต่อ ซื้อชุด condensing มาซื้อห้องเย็นมาแล้วใช้งานปุ๊บ มันใช้ไม่ได้นะครับผม สิ่งสำคัญนะครับที่ บางทีลูกค้าลืมคิดนะครับว่าหนึ่ง การจะทำห้องเย็นสักห้องหนึ่งอ่ะต้องคำนึงถึงของของนั้นอ่ะคือเราจะเอาอะไรเข้าไปเก็บ แล้วเก็บที่อุณหภูมิเท่าไหร่เช่น การเลือกครับ ห้องเย็นและเครื่องทำความเย็นต้องขึ้นอยู่กับ สินค้าที่เราจะใช้ เก็บด้วยนะครับผมบางทีเนี่ยลูกค้าก็ไม่เข้าใจว่าเออ สินค้าชนิดนี้เก็บเท่าไหร่เพราะฉะนั้นต้องสอบถาม กับผู้รับเหมาติดตั้งก่อนหรือ สอบถามกับผมก่อนก็ได้ครับว่าห้องเย็นขนาดเนี้ย ต้องใช้เครื่องเท่าไหร่ผนังเท่าไหร่ แล้วก็ ต้องคำนึงว่าตัวเองจะเก็บสินค้าเป็นอะไรอุณหภูมิสินค้าเข้าเท่าไหร่ มันอาจจะยุ่งยากหน่อยนะครับแต่ เมื่อคุณมีคำตอบพวกนี้แล้วอ่ะมันจะทำให้ ห้องเย็นที่ออกมานะครับ ตรงตามประสิทธิภาพที่ลูกค้าจะใช้งานมากที่สุดเพราะว่า เวลาสินค้าเข้า อุณหภูมิต่างกันนะครับเช่นอ่ะ ห้องเย็นเก็บหมู อุณหภูมิประมาณลบสิบแปดใช่ไหมครับที่เราเก็บกันหรือประมาณลบสิบห้านี่แหละ ซื้อหมูมาต่างที่กัน คนแรกซื้อหมูมาจาก ฟาร์มที่เชือดสดเป็นหมูสดใช่ไหมครับคนที่สองซื้อหมูมาจาก ฟาร์มที่เชือดแบบแช่แข็ง แล้วก็หมูมาเย็นถามว่าคนที่หนึ่งกับคนที่สองใช้ห้องเย็นเหมือนกันไหมครับ คำตอบคือไม่เหมือนนะครับเพราะอะไรเพราะว่าคนที่หนึ่งเนี่ยด้วยการเอาหมูสดเข้ามาเนี่ยมันทำให้โหลดของห้องมันสูงเพราะฉะนั้นชุดเครื่องก็ต้องใหญ่ เพราะว่าเวลาเอาของสดเข้าไปในห้องใช่ไหมครับอุณหภูมิห้องมันทำได้อยู่ประมาณลบสิบแปดอยู่แล้วใช่ไหมครับ มันจะดึงอุณหภูมิห้อง เพื่อมาทำให้หมูตัวเนี้ย แข็ง แล้วของที่อยู่ข้างในนะครับมันจะดึงอุณหภูมิซึ่งกันและกัน เช่นสมมุติว่าของในห้องเนี้ยมีอยู่แล้วหนึ่งตันคุณเอาหมูสดเข้าไปอีกหนึ่งตัน หนึ่งตันที่มันแข็งอยู่แล้ว มันจะ เกิดการไงครับละลายเพราะอะไรครับเพราะว่าหมูสดหนึ่งตันนี้เข้าไปใหม่เนี่ยจะดึงความเย็นของห้องทั้งหมด มาแล้วชุดทำความเย็นมันก็จะทำความเย็น หนักถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเลือกเครื่องที่ไม่เหมาะสมกับสินค้าที่จะเก็บ มันก็จะทำให้ ยังไงครับเสียเวลาเครื่องทำงานหนักกินไฟเยอะ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเลือกเครื่องที่ให้เหมาะ นะครับผม อยากได้แบบไหน มีงบประมาณอะไรยังไงเท่าไหร่ คุยบอก กับช่างให้หมดนะครับผมเพราะว่า คนที่จะคำนวณเนี่ยให้ท่านเนี่ยก็คือส่วนใหญ่อะช่างในประเทศไทยนะครับมีประสบการณ์กันอยู่แล้วว่าห้องประมาณเนี้ยใช้เท่าไหร่ แต่ว่าจริงๆแล้วบางทีลูกค้าครับก็ไม่ได้บอกลูกไม่ได้บอกช่างทั้งหมดว่า เราจะเก็บเป็นอะไรบ้างใช่ไหมครับพอข้อมูลไม่หมดเนี่ย สิ่งที่ได้ตามมาคืออะไรครับห้องเย็นที่ ใช้งานไม่ได้จริง นะครับผมบางคนบอกหมูซื้อหมูมาเย็นตลอดแต่เอาหมูสดเข้า วันดีคืนดีครับห้องเย็นทำงานหนักเครื่องน็อกครับเพราะว่าคำนวณโหลดต่ำกว่า ความเป็นจริงคือคำนวณโหลดที่เอาของเย็นเข้าใช่ไหมครับพอของสดเข้าเนี่ยปุ๊บภาระโหลดเครื่องมันเยอะ มันทำงานไม่ไหว นะครับมันทำให้ เครื่องชำรุดและเสียหายไปไวกว่าปกติก็ต้องเสียเงินเพิ่มอีกนะครับผมดังนั้นผมฝากไว้ก่อนนะครับว่า ถ้าจะทำห้องเย็น พิจารณาและถาม ช่างของคุณว่า ถ้าเป็นแบบนี้ ทำได้ไหมห้องเย็นประมาณนี้อะไรยังไงนะครับผม หรือมีข้อสงสัยสงสารเพิ่มเติมนะครับผมโทรมาที่ผมก็ได้ครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เก้า สาม หก เก้า ห้า ห้า ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ห้า สาม สี่ สาม สี่ สามนะครับผม ยินดีตอบ ทุกข้อสงสัย ยินดีให้คำปรึกษาครับ นั่นนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนคลิปหน้าผมจะพาไปดูห้องเย็นตัวจริงเนาะ ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ